มันเหมือนอยากได้
ไปลองดูไหม
ฮะ
ลองดูไหมเป็นยังไงซาบูซา
ได้ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ซามูซาพี่
มันเป็นเป็นแบบไหนครับ
จ้า
มันเป็นแบบไหน
มันเป็นอะไร
ซามูซ่าสามเหลี่ยมจ้ะ
สามเหลี่ยม
และนี่อะไร
มันเป็นไส้
ทอดจ้ะถั่วเหลืองทอดจ้ะ
เหลืองทอด
ถั่วเหลืองทอด
เอาไหม
อ๋อถั่วเหลืองทอด
ขายยังไงคะ
ชิ้นละห้าจ้ะ
อันนี้ไส้มันใส่
มันฝรั่งหัวหอมจ้ะไม่มี
อ๋อมันฝรั่งหัวหอม
อ๋อมันฝรั่งกับหัวหอม
เออลอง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 ดูมันเป็น
อันนี้ ห้าบาท
ใช่ค่ะอันนี้สองชิ้นห้าบาทจ้ะพี่
อ๋อ มันเป็นอาหารของอะไรครับ
อาหารอินเดีย
อินเดียโอ้เอาลองดูลองดู อาหารอินเดีย เออ ลองชิมเลยไหม ชิมได้
อันนี้กี่ชิ้นอ่ะ
เอาเอามาเลย
ชิ้นละห้า
สองอันห้า
สองชิ้นห้า
ห้าอันนี้เอายี่สิบ
ลองดูนะ
ใช่ใช่
อันนี้ยี่สิบอันนี้สามสิบแล้ว
แล้วลองชิมมันสักอัน
อันนี้เท่าไหร่
เป็นไง
เอาอันนี้ยี่สิบอันนี้ยี่สิบ
เดี๋ยวลองลองลอง
ตาเรือได้ไหมจ๊ะ
ใส่รวมได้เลย
ใส่พี่ไหมจ๊ะ
ใส่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มมะเขือเทศจ้ะพี่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อ๋อมีไก่ทอดนะ
นี่จ้ะ
ซาบูซา
ค่ะ
ไหนลองเอามาชิมนี่เป็นไง
ชิมตรงนั้นเลยค่ะชิมตรงนี้ก็ได้จ้า
ชิมตัวนี้ก็ได้
อันนี้อันนี้ซาบูซาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ข้างในเป็นอะไรนะ
ข้างในไส้มันฝรั่งหัวหอมจ้า
ฝรั่งหัวหอมลองลองดูนะ ลอง
พี่กลับเลยค่ะกลับ
โอ้กลับเลยเหรอเดี๋ยวโทษที
กัดไปเลย
ใส่น้ำจิ้มก็ได้จ้ะมันน้ำจิ้มขวดนู่น
เอาน้ำจิ้มใส่เลยใช่นั่นแหละเขาให้เทน้ำจิ้มใส่ได้ ร้อน
นี่นะ
ชิ้นละห้าจ้ะ
ใช่นั่นแหละ
ชิ้นละห้าบาท
อร่อยอยู่
เอาสี่ชิ้นลองดู
อย่างละอัน
เป็นมันฝรั่งครับหัวหอม
อร่อย กินกับพริกกินกับพริกก่อน
กินพริกไปก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หยิบเลยนะ
หยิบไปเลยสิพี่
อ๋อขอโทษนะ
คุณพี่เท่าไหร่จ้า
รสชาติเป็นไง
ผมเอาสี่อันยี่สิบ
มันเป็นมันฝรั่งกับหัวหอมอ่ะ หัวทอดอืมกินกับพริกอร่อย
เอาอีกเม็ดครับ เดี๋ยว
ร้อนแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวหลายเม็ดจะยุ่งเลยทีนี้
ได้
ใส่ไปผมนะสองเม็ดลองดู
อันนั้นถั่วเหลืองนะ
อันนี้นะครับ
ถั่วเหลือง
เหลี่ยมทอดจ้ะ
ถั่วเหลือง
ทอด
อันนี้อันนี้อันนี้ลองก่อน
เป็นอาหารอินเดียนะ
อืม
เดี๋ยวเราลองดู
ใส่นั่นก่อนที่อย่ากัด อย่านี่ อะไรอ่ะ
อันนี้ใบอะไรเขียวๆครับ
ใช่ค่ะ
ใบ
ใบละคะอืมผักชีจ้ะผักชี
ผักชี
รสชาติเป็นไงคะ
ได้อยู่
เหมือนทอดมันบ้านเราไหม
ใช่ใช่ใช่
คล้ายๆกัน
อืมโอเคครับ อร่อยเลย
อร่อยต้อง
ซามูซา
เดี๋ยวมาใหม่เรามาใหม่
นี่ไงคะ
เอามาเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ ซามูซานะครับ ของสังขบุรีนะ เป็นอาหารอินเดียนะครับ ร้านพี่เขาจะมี มีไก่ทอดด้วยนะข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็มีอ่าถั่วเหลืองทอด ก็มีซามูซาที่เป็นอ่าไส้มันฝรั่งกับ หัวหอมนะใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็กินด้วยกับพริกพริกแห้งทอดอร่อยมาก นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะอุ๋ยขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับนะอุ๋ยกินเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ